ฝันสี่สิบเอ็ด ไฮด์ปาร์กลงกระดาษโดยชัชวาลย์ ชาติสุทธิชัย พบคนสำคัญในฝัน ฝันสี่สิบเอ็ด มนุษย์ผู้มีอำนาจ โกหกศาสดา เหล่าศาสดาได้เปิดประชุมด่วนเรื่อง มนุษย์ผู้มีอำนาจ โกหก โกงชาติ โลภมิรู้จักพอ ณ ห้องประชุมแห่งหนึ่งบนฟากฟ้า ศาสดาทุกศาสนา ตั้งวงถกกันอย่างคร่ำเคร่ง เรื่องมนุษย์ผู้มีอำนาจ ทุกสังคมโลก มีพฤติกรรมทำแต่เรื่องชั่วช้าสามานมากขึ้น ฝัน เมื่อคืน ผมหลงเข้าไปในที่ประชุมของมวลศาสดา ย่างเข้าสู่ปีมังกรไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มนุษย์ทุกหนแห่ง ควรมีศานติสุข และมีความรักให้กันมากๆ ทว่ามนุษย์ในยูเครนกับรัสเซีย กลับทำสงครามยืดเยื้อ ทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บล้มตายมากมาย เสียงสั่นเครือของศาสดาองค์หนึ่งเต็มไปด้วยความเศร้า เราเศร้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในกรุงเยรูซาเล็ม ดินแดนสามศาสนา ซึ่งควรเป็นแดนธรรม สงบสันติไร้อันตราย เพื่อผู้คนทุกฝ่ายทุกศาสนาจะได้ประกอบศาสนกิจอย่างอิสระเสรี แต่ดินแดนที่ต้องเป็นส่วนกลางของสามศาสนากลับถูกอิสราเอลใช้กำลังยึดเป็นเมืองหลวง ศาสดาท่าทีสุขุมพูดลอยๆว่า อืม ศาสดาทุกองค์สอนให้มนุษย์มีน้ำใจต่อกัน เอื้ออาทรต่อกัน มนุษย์ต้องช่วยกันสร้างสันติสุขให้โลก จริงไหม ศาสดาทุกองค์พยักหน้าเห็นด้วยเป็นเอกฉันท์ทว่ากลุ่มมนุษย์ผู้มีอำนาจที่ชอบอ้างทำตามคำสอนของศาสดาที่ตนเคารพนับถือ แต่กลับมีพฤติกรรมตรงกันข้ามเสมอ มือถือสากปากถือศีล ทั้งโกหกบ้าอำนาจ โกยผลประโยชน์ไม่รู้จักพอ สังคมมนุษย์จึงเต็มไปด้วยความชั่วร้าย ความอธรรม คนส่วนใหญ่ทุกเข็ญยากจน น้ำเสียงศาสดาองค์นั้นสิ้นหวัง สงครามในฉนวนกาซาน่าตื่นตระหนก ผู้นำอิสราเอลที่มีผู้นำอเมริกาหนุนหลัง ทุ่มช่วยทั้งเงินทองกับอาวุธล้ำสมัย ยิงถล่มกาซาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ฆ่าทั้งเด็กผู้หญิง ผู้คนบาดเจ็บล้มตายหลายหมื่น ทำลายบ้านเรือนตึกน้อยใหญ่พังพินาศ เข่นฆ่ามนุษย์ที่ไม่รู้อิโนอิเน หวังจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่คิดต่าง อิสราเอลไม่ฟังเสียงชาวโลกที่เรียกร้องให้ยุติสงครามนี้โดยด่วน ที่ประชุมเงียบงันอีกครั้ง ศาสดาท่านหนึ่งพูดเสียงเหนื่อยๆว่าเราเบื่อความกันล่อนกับความเห็นแก่ตัวของกลุ่มมนุษย์ผู้มีอำนาจ ที่เมื่อมีอำนาจคราใด เป็นต้องลืมตัว โกงเงินชาติเพื่อจะมีอำนาจอีก กลุ่มผู้นำชาติมหาอำนาจโลก ไม่เคยหยุดรวมหัวกันไล่ล่าชาติอ่อนแอกว่า เพื่อแสวงหาและกอบโกยผลประโยชน์สารพัด ชาติใดไม่ยอมสยบ ก็ใช้กองทัพที่เหนือกว่าก่อสงคราม จัดการตามใจปรารถนา แม้ต้องฆ่าผู้คนมากมายก็ไม่ลังเล ใช้อาวุธที่ทำลายมนุษย์ได้ครั้งละมากมายจนผู้คนล้มตายดังผักปลาอย่างที่พวกอิสราเอลกำลังกระทำต่อชาวปาเลสไตน์ในสงครามกาซาทำเสมือนพวกเขาไร้ลูกเมียญาติพี่น้องผมเกิดเมื่อยฉับพลันจนต้องขยับกายทำให้ศาสดาท่านหนึ่งเห็นผมใครอยู่ตรงนั้นออกมาเดี๋ยวนี้นะเสียงนุ่มแต่เฉียบขาดจนผมต้องรีบขานว่าผมชัดครับท่านศาสดาทุกองค์มองตรงมาที่ผมมนุษย์มาก็ดีแล้วพวกเรามีเรื่องอยากถามอยู่พอดีเลยศาสดาใจดีที่เห็นผมช่วยคลายบรรยากาศท่านถามด้วยเสียงทุ้มนุ่มนวลว่าชาติไทยของชัดมีเรื่องเดือดร้อนอะไรบ้างมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าผมสายสายตามองที่ประชุมอันมลังมะเลืองด้วยรัศมีแห่งพลานุภาพของมวลศาสดาผมสูดหายใจยาวๆระงับความตื่นเต้นเรียนศาสดาทุกท่านขอโปรดได้รับทราบว่ามนุษย์ผู้มีอำนาจแทบทุกชาติมิได้ทำตามคำสั่งสอนของพวกท่านเลยแต่กลับทำตรงข้ามเสมอท่านสอนว่ามนุษย์ต้องไม่เอาเปรียบกันพวกเขาก็เอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่าท่านสอนว่ามนุษย์ต้องไม่ละโมบโลภมากพวกเขาก็เต็มไปด้วยความโลภไม่รู้จักพอท่านสอนว่ามนุษย์ต้องรักกันดุจพี่น้องแต่พวกเขากลับสร้างอาวุธมาเข่นฆ่ากันชาติที่แข็งแรงกว่ารังแกชาติที่อ่อนแอกว่ามันเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่อดีตกาลผมพรั่งพรูสิ่งที่อัดอั้นในใจซึ่งเป็นความคับข้องใจของมนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกและในไทยคุณชัดค่อยๆพูดกันมาเจาะจงพูดถึงชาติไทยดีกว่าชาติไทยมีแต่เรื่องคนเดิมๆกับเรื่องเดิมๆไม่มีอะไรดีขึ้นเลยใช่ไหมครับท่านผมเสียดายเหลือเกินหลายครั้งแล้วครับที่ประชาชนผู้เสียสละได้ต่อสู้เรียกร้องเพื่อความเป็นธรรมเพื่อสิทธิความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อให้ชาติเจริญมั่งคั่งมั่นคงการต่อสู้กับอำนาจรัฐทำให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตายมากมายหลายครั้งที่ชาติไทยมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแต่ลงท้ายชาติไทยกลับได้ผู้มีอำนาจที่ไม่รักชาติไม่รักประชาชนจริงครับนักการเมืองเลือกตั้งกับรัฐประหารยังด้อยคุณภาพไร้คุณธรรมโกงชาติตระบัดสัตย์ชาติไทยไม่มีการปฏิรูปในมิติสำคัญสำคัญเลยครับอ้าวแล้วทำไมคนไทยจึงปล่อยให้นักการเมืองชั่วๆทำเช่นนั้นล่ะศาสดาองค์หนึ่งถามขึ้นทันทีผมขอเล่าอย่างย่อนะครับอดีตนายกตู่มีดีลลับช่วยแม้วกลับไทยขอลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีแต่แม้วไม่ยอมติดคุกตามที่ตนยอมรับผิดสักวันเดียวมีการแก้กฎหมายให้นักโทษไปรับโทษที่บ้านได้แม้วพยองเพราะมีนายกกับรัฐบาลของตนเองจึงใช้อภิสิทธิ์ทำลายนิติรัฐนิติธรรมเสียยับเยินไม่สนใจหน้าไหนทั้งสิ้นผมหยุดพูดกระทันหันศาสดาทุกองค์จ้องผมตาเขม็งศาสดาหนวดเครายาวนั่งด้านขวามือพูดขึ้นพร้อมกับตบเข่าฉาดเฮ้อมนุษย์ผู้มีอำนาจหลอกพวกเรามาตลอดโกหกว่ารักศรัทธาพวกเราพวกเขาเป็นอันตรายร้ายแรงต่อโลกนะเพราะกำลังเสื่อมถอยทั้งคุณธรรมความดีได้ยินกันไหมที่มนุษย์พูดว่า ทำดีได้ดี มีให้เห็นที่ไหนกัน เห็นแต่ทำชั่วได้ดีทั้งนั้น เฮ้ย งั้นที่พวกเราสอนไปก็ไร้ประโยชน์สิ อืม มนุษย์ผู้มีอำนาจทำชั่วมากมายแบบนี้ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ พวกเราต้องเชิญพญายมมาร่วมประชุมกันสักครั้งแล้วล่ะ ผมสะดุ้งตื่น แว่วเสียงเพลง พิภพมัจจุราช ฟังแล้ววังเวงนัก สืบจากข่าวรายงาน